น้าสิทธิ์วันนี้ค่ะ
อ่าวันนี้ <laughs> วันนี้
วันนี้มีอะไรเหรอคะเนี่ยเรียกมาแต่เช้าเลย
โอ้โห วันนี้จะมีเรื่องให้เมย์ช่วยเรื่องหนึ่ง อ่าก็คือว่านะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าจะช่วยเรื่องอะไรเดี๋ยวเมย์ตามมานะตามมาตามมาตามมา
อ่า โอเคค่ะได้ได้ค่ะ
โอเค
อาสิทธิ์พาเข้าซอยกำนันแมนห้านะคะ ก็ตามหลังเขาไปเลยค่ะ ที่จริงก็เข้าไปไม่ได้ลึกมากนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองอ่ะก็ถึงปลายทางที่อาสิทธิ์พามาแล้วค่ะ
เห็นวัดนี้ไหมรู้จักวัดนี้ไหมเดี๋ยววัดน้อยวิสุทธารามเนี่ย
ไม่เลยค่ะสิทธิ์เพิ่งเคยเห็นเลยอ่ะ
เออ มามันมันจะเห็นได้ยังไงเพราะมันอยู่ในซอยที่เนี่ยดูเด็กซอยมันก็เล็กๆแล้ว
ค่ะ
วัดนี้เป็นวัดที่เล็กแล้วก็ทางเข้าก็คับแคบเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าเป็นวัดที่ตกสำรวจก็ยังน่าจะได้ แต่ที่จะพามาวันนี้ ก็คือว่า อันนี้เดี๋ยวให้ให้มาดูนี่ก่อนนะไปดูดูทางเข้าสิ
แต่โอ้ แต่เล็กจริง
เห็นไหมเนี่ยมันก็แคบๆอยู่แค่นี้ ก็คือวัดเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์อยู่ ทีนี้พวกเราเนี่ย ทำโบสถ์พวกหลังใหญ่ๆอะไรมาเนี่ย มันก็มันก็หลายหลายวัดนะลองมา โบสถ์เล็กที่เล็กๆนะที่วัดน้อยแห่งนี้เป็นวัดที่ตกสำรวจ เรียกตกสำรวจก็น่าจะได้เพราะว่ามัน มันเล็กๆแล้วก็คับแคบอยากจะให้มาช่วยกันทำบุญ
อืม นี่ข้างในข้างในก็นี่คือกำลังก่อสร้างเลยเนี่ยค่ะ
สร้างโบสถ์ อันนี้กำลังก่อสร้างอยู่เป็นอุโบสถเนี่ยสองสองสองชั้น
เข้าไปดูเลยได้ไหมคะเนี่ย
ก็เข้าไปดูเลยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคล้ายๆว่าเราอยากจะให้มาร่วมบุญสร้างโบสถ์กัน นะ
อืม
เพราะว่าทางเข้ามันก็แคบแล้ว คนน้อยคนที่ที่จะรู้จักคนในพื้นที่แถวๆนี้บางคนเขายังไม่รู้เลยว่าไอ้ซอยกำนันแม้นห้าเนี่ยมีวัดอยู่เนื่องจาก
อุ้ยแต่ว่า เล็กจริงค่ะ
อ่าเนื่องจากวัดมันเป็นวัดเล็กๆนะแล้วก็พื้นที่มันไม่ค่อยกว้าง แต่ก็คือว่าพวกเราเนี่ยทำบุญส่วนมากก็จะวัดโบสถ์สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ลองมาทำ วัดที่มี พื้นที่เล็กๆเป็นวัดเล็กๆอาจจะเรียกว่าตกสำรวจก็ได้นะเนี่ยเนี่ยโบสถ์
อืม
อุโบสถโบสถ์อะไรพวกนี้กำลังจะสร้างเนี่ยตอนนี้สร้างได้แค่นี้ก็อยากจะให้เชิญชวนให้เมย์เนี่ย
อืม
ช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะบอก เอฟ ซี ลูกๆหลานๆน้องๆที่ว่าให้มาร่วมกันช่วย สร้างโบสถ์ ให้ลุล่วงให้เสร็จ
ค่ะ
โดยสมบูรณ์ นะเพราะนั้นต้องจะต้องให้ให้เมย์ช่วยประชาสัมพันธ์
โอ้ยนี่ นี่ถ้าเกิดว่าคือวัดเล็กๆแบบนี้ด้วย
อืม
แล้วถ้าเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างโบสถ์ด้วยเนี่ยนี่ก็ถือว่าได้บุญเยอะเลยนะคะ
โอ้โห สาธุเลยอานิสงส์มาก สร้างโบสถ์อานิสงส์อานิสงส์ที่สูงสุด
อืม น่าน่าสนใจค่ะสิทธิ์เพราะวัดที่นี่ก็วัดเล็กด้วยนะคะ
น่าสนใจ วัดเล็กแล้วคนมันไม่ค่อยรู้จัก ที่ทางเมย์เห็นมาทางเข้าก็เล็กๆแล้วก็วัดก็เป็นคับแคบมันไม่ค่อยเยอะ
ใช่ค่ะ
เป็นวัดที่ เนื้อที่น้อยที่สุดที่อาศิษเคยเห็นนะมีอยู่แค่นี้
อืม
เพราะฉะนั้นนะมันคนจึงจึงไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ รู้จักน้อยคนในพื้นที่บางทียังไม่ค่อยรู้จักเลย
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยอยากจะให้เมย์เนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเชิญชวน
ได้เลยค่ะได้เลยเพราะว่าคือในความคิดของเมย์เนี่ย
เออเชิญชวน อืม
เวลาที่เราได้มีโอกาสร่วมบุญในการสร้างอุโบสถด้วยเนี่ยคือมันเป็นบุญกุศลที่ สูงมาก
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้สงส์ที่
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์จะช่วยประชาสัมพันธ์นะคะอาสิทธิ์
อ่าได้ได้เลยบอกว่าเนี่ยให้มาช่วยกัน เนี่ยโบสถ์โบสถ์เนี่ยในสภาพที่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมคือเพิ่งจะเริ่มสร้างเองอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเขายัง
เออ
ยังแบบยังขาด
ต้องจะใช้เงินเยอะ
<laughs> ยังขาดคงขาดแคลน
แล้วเมย์ลองนึกภาพสิวัดมันก็เล็กๆอ่ะนะมันก็เลยไม่ได้วัดดังอยู่ในซอยเล็กๆอาจจะวัดตกสำรวจที่ว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนมันก็รู้จักน้อยไง
ค่ะ
คนก็รู้จักน้อยก็เงินมันก็จะเข้ามาน้อยเพราะฉะนั้นถ้าพวกเรามีแรงนะ
อืม
ก็อยากจะช่วยให้มาช่วยกัน
ได้เลยค่ะ
โดยให้เมย์เนี่ย เป็นตัวกลางช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะเมย์ก็จะขอเป็นสะพานบุญแล้วกันนะคะสิทธิ์ในการประชาสัมพันธ์แล้วกันนะคะ
นะช่วยประชาสัมพันธ์ อ่าเป็นสะพานบุญ อ่าโมทนาสาธุก็อยู่ในซอยกำนันแม้น
กำลังเป็นห้าเมื่อกี้ที่เราเข้ามา
กำนันแม้นห้า อ่ากำนันอาจจะจอดรถยากนิดนึงเพราะเป็นวัดเล็กๆ
ค่ะ
เป็นวัดชาวบ้านธรรมดาเล็กๆเนี่ยแหละ อ่านะอ่าก็เป็นไปตามนี้
เมย์กับอาสิทธิ์ก็ได้ไหว้พระและร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พบพานแต่คนดี พบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ